มาถึงข้อที่ 3 ครับ แบบฝึกหัด 1.4 เรื่องเซตเหมือนเดิม ไปดูโจทย์กัน นะโจทย์มีอะไรบ้างหนอ นะครับเขาบอกว่าจงแรเงาภาพที่กำหนดให้เพื่อแทนเซตต่อไปนี้ แทนเซตต่อไปนี้คือมีอยู่ 5 ข้อย่อย นะและมีพื้นที่เซต A เซต B อยู่ใน universe นะข้อที่ 1 เอามาดูข้อที่ 1 ข้อที่ 1 เขาบอกว่า B prime คำว่า B prime คือพื้นที่ที่อยู่นอก B นั่นเองงั้นเราจะแรงเงายังไง ไปดูกันเลยแค่นี้เอง นะก็คือส่วนที่เป็น B เนี่ยเราปล่อยเป็นขาวๆไว้แล้วเราก็เอาดินสอแรงเงาบางๆในรอบพื้นที่ที่อยู่นอก B ทั้งหมดเลย ซึ่งมันจะรวม A ไปด้วยนะครับแล้วก็รวมพื้นที่ทั้งหมดที่อยู่ใน universe ไปด้วยก็เป็น B prime เสร็จแล้วข้อที่ 1 ทันนะถ้าแรงเงาก็เบรกคลิปไว้ก่อนเราจะไปดูข้อที่ 2 กัน ข้อที่ 2 เขาบอกว่า A intersection กับ B prime intersection กับ B prime เราไปดูก่อน นี่คือ A นี่คือ A ทั้งหมด และ B prime อยู่ตรงไหน B prime คือตรงนี้ ทั้งหมดเลย สีเทาๆทั้งหมดเนี่ยคือ B prime และพื้นที่ในสีแดงๆตรงนี้คือ A นะตอนนี้โจทย์เขาบอกว่าเอามา intersection กัน ส่วนที่มันตัดคำว่า intersection คือส่วนนี้ต้องอยู่ใน A แล้วก็อยู่ใน B prime ด้วย ต้องอยู่ใน A และอยู่ใน B prime ด้วย เพราะฉะนั้นต้องอยู่ใน A ก็คือ เอาเฉพาะพื้นที่ที่อยู่ใน A แหว่งๆอย่างนี้งั้นตรงนี้ไม่เอาเป็นสีขาวๆเราก็จะแรงเงาแค่นี้พอ นะนี่คือความหมายของว่า A intersection กับ B prime ทันไหม ไปดูต่อข้อที่ 3 นะ ไปแล้วนะข้อที่ 3ก็บอกว่า A prime อ๋อ A prime ก็ไม่ยากใช่ไหมคือพื้นที่ทั้งหมดที่อยู่ใน universe แต่ไม่เอา A ก็แรงเงาทั้งหมดที่ไม่แรงเงา A เราก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ไปละ 3 ข้อละ ต่อไปข้อที่ 4 ข้อที่ 4เขาบอกว่า A prime universe กับ B ไปดูอะไรกันก่อน เรามาดูกันก่อน นี่คือ A prime ทั้งหมดเลย นะ A prime ทั้งหมดเลยนะ งั้นตรงพื้นที่ A เราก็ไม่แรงเงายังไม่ต้องนะยังไม่เสร็จนะ เสร็จแล้วเขาบอกว่า universe ไปรวมกับ B เพราะฉะนั้น A prime คือพื้นที่ทั้งหมด ที่อยู่นอก A และรวมกับพื้นที่ที่อยู่ใน B ด้วย เพราะฉะนั้นเวลาแรงเงาต้องแรงเงารูปตามแบบนี้โอเคนะ ดูจากรูปนะครับจะได้ไม่ต้องอธิบายเยอะเนาะและทำความเข้าใจกับเครื่องหมายว่าอ๋อ A prime คือทั้งหมดเลยแล้วก็ universe ไปรวมกับไม่ใช่ union ขอโทษ union ไปรวมกับ B แล้วก็พูดไปเรื่อยเลยนะ บางทีก็เผลอนะครับ อ่ะไปดูต่อข้อที่ 5 ข้อที่ 5 คือ A prime union กับ B prime A prime union กับ B prime ดูดีๆนะครับ เดี๋ยวจะแยกให้ดูก่อน นี่คือ A prime พื้นที่ที่อยู่นอก A ทั้งหมด และนี่คือ B prime พื้นที่ที่อยู่นอก B ทั้งหมด เขาบอกว่าเอามา union รวมกัน แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นดูจากรูปภาพ นี่นะครับ เราก็เลื่อนเอามารวมกันอย่างนี้ มันจะเจอจุดตัดที่ไม่ใช่ตามเงื่อนไขของเซตนะครับ ตรงเป็นสีขาวเนี่ย เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเอา A prime หรือที่อยู่นอก A ไปรวมกับ Union กับ B prime ซึ่งมันจะเหลือพื้นที่จุดตัดตรงนี้นะครับ ดูทันนะข้อที่ 5 ดูอีกทีนะครับนะเราก็เลื่อนเข้ามาปื๊ดอ๋อนี่ข้อที่ 5 จะเป็นแบบนี้ เซตทั้ง 5 ข้อครับนะฮะเราก็เฉลยให้ดูครบทั้ง 5 ข้อใครลอกไม่ทันยังไงก็ดูจากภาพสุดท้ายของคลิปได้นะคณิตศาสตร์ไม่ยากเกินความสามารถของเรานะมันจะทำให้เราฝึกคิดอย่างมีเหตุมีผลนะครับจ้าเดี๋ยวไปเจอกันในข้อถัดไปข้อที่ 4 ครับ